เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ฟูลทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ก็เป็นปีปัจจุบันทั้งหมดเลยนะฮะบวกห้านะฮะมูลค่าทีมทั้งหมดก็เบาๆครับแค่สี่ร้อยล้านเท่านั้นเองนะฮะไม่ถือว่าเยอะเกินไปนะฮะสมัยนี้นี่เงินหาง่ายอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็เราไปดูรายชื่อนักเตะกันเลยดีกว่านะ ตัวแรกยานโอเบกเฮ้ยเยนโอบลักผู้รักษาประตูจากสโลวีเนียนะฮะก็ stat ของเขานี่ใช้ได้เลยนะฮะร้อยขึ้นหมดเลยนะครับ มี จี เค พุ่งรับร้อยหกรับบอลร้อยแปดนะฮะยืนตำแหน่งปฏิกิริยา ดีหมดเลยนะครับก็ฟอร์มตัวจริงเขาก็เซฟกระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับยานโอเบกเยนโอบลัก ควนฟานตอเรสแบ็คขวาจากสเปนนะฮะตัวนี้เด่นเลยนะฮะความอึดกับความเร็วนะฮะแต่ speed ต้นนี้ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับค่อนข้างจะสวนทางกับความเร็วนั่นก็คือพวกแบบออกตัวช้าอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ควบคุมบอลดีนะฮะเข้าปะทะดีครับ ข้อเสียของเขาก็น่าจะเป็นการหม่งบอลนะฮะการเล่นลูกกลางอากาศนะฮะประมาณนั้นฟิลิเป้หลุยส์แบ็กซ้ายจากบราซิล ตัวนี้นี่มี Life Boost ขึ้นมาบวกสี่ด้วยนะฮะทำให้ stat ของเขาค่อนข้างจะ น่าสนใจอยู่หลายขุมเลยนะฮะก็มีความอึดถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ มี speed ต้นและความเร็วร้อยขึ้นเลยนะฮะแล้วก็มีควบคุมบอลแล้วก็มีประกบตัวเข้าปะทะถึงหนึ่งร้อยสิบแปดและหนึ่งร้อยสิบห้าเลยนะครับเข้าสกัดหนึ่งร้อยสิบสี่น่าใช้ครับฟิลิเป้หลุย โชเซ่คิมิเนสเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของอุรุกวัยนะฮะ ตัวนี้นี่แข็งแกร่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับกระโดดดีนะฮะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลยนะฮะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ แล้วก็เข้าสกัดบอลดีนะครับมีความดุดันด้วยนะฮะ ก็ข้อเสียเขาคือการแบบจ่ายบอลอะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ กองหลังสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีความเร็วเก้าสิบเอ็ดนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันเหมือนกันนะ เซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งบุตรแห่งโอดินเดียโก้โอดินไม่ใช่โกดินนะฮะ ของอุรุกวัยเหมือนกันนะฮะคู่กับกิมิเนสเลยก็มีความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะฮะ ความเร็วเก้าสิบห้าก็เร็วกว่าคิมิเนสอยู่นะฮะถือว่าใช้ได้นะฮะมีความประกบตัวที่ดีนะฮะมงบอลดีนะครับตัวนี้ลูกอากาศอากาศนี่เสร็จหมดแน่นอนครับแล้วก็มีความดุดันนะฮะเข้าสกัดบอลดีนะฮะ กองกลางตัวรับและกัปตันทีมนะฮะ กาปิหรือว่ากาบี้นะฮะจากสเปนนะฮะก็ stat ค่อนข้างจะเฉลี่ยร้อยขึ้นหมดเลยนะครับยกเว้นการอ่านเกม ก็มีความแข็งแกร่งนะฮะเน้นการจ่ายบอลนะส่งสั้นส่งไกลก็ดีเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่จ่ายบอลได้ดีไปกับบอลได้ดีครับเลี้ยงบอลดีนะฮะ ก็ stat ค่อนข้างจะเฉลี่ยอย่างนี้ก็ถ้าเกิดบวกเยอะๆมันน่าสนใจนะครับซึ่งบวกห้าก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะฮะ กะปิ เหม็นแน่นอน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ กองกลางตัวรุกใช้เป็นโกเก้มันทุกเม็ดนะฮะ จากสเปน ตัวนี้ก็ stat ที่น่าสนใจของเขาน่าจะเป็นการจ่ายบอลนะฮะ ส่งสั้นส่งไกลดีหมดนะฮะ การอ่านเกม ความอึดนะฮะ ถึง หนึ่งร้อยหก เลยนะฮะ นี่มันทีมความอึด ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับแอตเลติโกนะฮะ ก็ ควบคุมบอลดีนะฮะ ข้อเสียของเขานี่น่าจะ เขาค่อนข้างน่าจะบางหน่อยนะฮะ น่าจะบางไปหน่อยนึงนะฮะ ปีกซ้ายใช้เป็นนิโคลัสไกตันจากอาร์เจนตินานะฮะ ตัวนี้นี่ความอึดแค่ เก้าสิบแปด เองนะครับ ก็น่าจะเพิ่งย้ายมาตราหมีไง ก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกความอึดสักเท่าไหร่นะฮะ เกี่ยวปะวะ เพราะนั้นก็มีสปีดต้นและความเร็วนะฮะที่ดี เลี้ยงบอลดีนะฮะ เป็นสายพลิ้วนะฮะ ควบคุมบอลดี ก็ต้องแลกมาด้วยแบบเขาพลิ้วไง เขาก็แบบน้ำหนักน้อยนะฮะ ส่วนสูงน้อยก็ทำให้เขาค่อนข้างจะบางสักหน่อยนะฮะ ความแข็งแกร่งน่าจะน้อยไปหน่อยนะฮะ สำหรับไกตัน ปีกขวาใช้เป็นอองตวนกริสยางนะฮะ กริสมันจากฝรั่งเศส ตัวนี้นี่ stat สีทองมาสามอันเลยนะฮะ มีความคล่องตัวนะฮะ ควบคุมบอลยืนตำแหน่งที่ดีนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลยนะฮะ แล้วก็มีสปีดต้นถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ความเร็วถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โอ้ ตัวนี้นี่ <laughs> น่าใช้มากนะฮะ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นี่ซ้ายคมกริบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ข้อเสียเขาก็เป็นความบางนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดแลกมาด้วย stat อย่างนี้ก็บางไปเถอะนะ <laughs> หน้าต่ำใช้เป็นเอลนิโญ เฟอร์นันโด ตอเรส จากสเปนนะฮะ ตัวนี้นี่ผมคิดว่าปี สิบหก มัน น่าจะช้าอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ช้าเลยทีเดียวนะฮะ ความเร็วถึง หนึ่งร้อยหก เลยนะฮะ แต่สปีดต้นนี้ เก้าสิบเก้า ก็ออกตัวช้าหน่อยนะครับ
History is turning
แต่ก็อย่างว่านะครับ นี้มันบวก ห้า นะฮะก็
knuckles out.
stat ก็ค่อนข้างจะ น่าใช้อยู่เหมือนกันนะฮะ ความแข็งแกร่งก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ไม่น้อยเกินไปนะฮะ ก็ถือว่ากลางๆเลย การจบสกอร์ถึง หนึ่งร้อยสี่ นะฮะ จ่ายบอลดีเหมือนกันครับเลี้ยงบอลดีนะ
We are closing distance with the first
แล้วก็มาถึงหน้าเป้าของเรานะฮะ ใช้เป็นเควินกามาโร เฮ้ย มันเควินกาเมโรนะฮะ จากฝรั่งเศสนะฮะ ตัวนี้ก็แข็งแกร่งน้อยไปหน่อยนะครับ เก้าสิบสี่ แต่อย่างอื่นก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ สปีดต้นความเร็ว เลี้ยงบอลควบคุมบอลดีนะฮะ ผมว่ามันเหมือนสไตล์เบนเซม่านะฮะ แต่ stat ค่อนข้างจะน้อยกว่าเบนเซม่านะฮะ เน้นหาช่องนะครับ ยืนตำแหน่งดี นะ แล้วก็ปฏิกิริยาโอเคนะครับ ก็บวกเยอะๆก็น่าใช้อยู่นะ กาเมโร่ <laughs> กาเมโร่ โอเค ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะฮะ ก็ไปลง ranking กันเลยนะ ไป จัดไปตราหมีชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาเขาโกออกมาทำไมเนี่ย เขาโกออกมาทำไมเขาหยามเราเกินไปแล้ว เขาหยามเราเกินไป อะไรวะเนี่ย เต็มใจเล่นไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาดีๆหน่อยดิ ปาดมา ไก่ตั้น ไก่ตั้นเอาไงดีจังหวะนี้ เปิดแล้วกัน เอาซ้าย เอ้า โอ้โห กดเปิดไปแล้ว มันตัดเข้าไปข้างในมา มา คนปานเปิดเลยแล้วกัน ตอเรส มงตั้ง โกดิ้งยิง เอ้ย ฉลบเข้า โอ้โห แต่ละลูก ฉลับเข้าซะงั้น มงทิ้ง เยี่ยมมาก โอ้โห โอ้โห เอา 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 ยังได้ซะงั้น ไป กามาโร จ่าย กริสมัน กริสมัน เปิด โกเก้ ทันไหม ทันไหม ทันดีฮะ จังหวะนี้ <laughs> ง่ายๆไป ไปมุม เปิดเลย ตอเรส มงไม่ถึง เอ้า ไม่ได้ โอ้โห ข้ามฟากด้วยเว้ย กาเลเบล เฮ้ย โอ้ย ดีมากโกดิน เกือบไป โอเค อุ้ย คริสมัน มา มาแล้ว คริสมัน เอาไงดี จ่ายไปก่อน กาบี้ โอ้โห กาบี้ ได้อยู่ ได้อยู่ โกเก้ เฟอร์นันโด ตอเรส มา ยิง โอ้โห ติดขา เอายังได้ โกเก้ โอ้ ติดบล็อก เข้ามือไป เลวาน เปิด มงทิ้งออกไป มา สวน โอ้ จบครึ่งแรกเฉยเลย โอ้โห ชิบหายแล้วฮะ โดน โอ้ ยิงไม่เข้าเองซะงั้น โอเค โอเค ไป ไก่ตั้น ปาดให้กาเมโล โอ้โห จ่าย โอ้โห อะไรวะเนี่ย จ่ายไม่ดีเลย มา เยี่ยม จิมิเนส กริสมัน กริสมันวิ่งดิ เอ้า ไม่จ่าย จ่าย โอเค จ่ายแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ก็ นิ่มๆ โอ้โห โอ้โห กริสมัน มาติอุส เปิด เสร็จ โกดินอยู่แล้ว ลูกกาอากาศ เอา โอเค สวน ไป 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 ฟึบ นี่ จ่ายกาเมโร่ หมุน โอ้โห ยิงติดพวกตัวเองหรือเปล่า หรือเปล่าวะ ใช่ไหม โอเค ยิงติด ปุ้ย ได้อยู่ ไก่ตั้น สายยิง โอ้โห อย่างแรง ไป ฟิลิเป้ลุยส์ ไปโกเก้ โกเก้ ปันโอ้ยยังเซฟได้อีกเหรอ เตะมุมโกดิ้นในมงครับโอ้ ไป กามาโรกามาโรขอลูกหนึ่งเอ้ยสี่ศูนย์นะฮะกามาโรเอาเว้ย โอ้แย่ สี่ศูนย์คูณสวัสดิ์ ยอดเยี่ยม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามือยันโอแปลก น่าจะจบเกมแล้วแหละโอเคจบเกมนะฮะก็ ง่ายๆครับเกมนี้ เหมือนเขาไม่ค่อยมีใจเล่นกับเราสักเท่าไหร่นะ ใส่เจอหมีข่มขวัญนะฮะโอเคก็เหมือนทุกคลิปแล้วกันผมจะมาพูดถึงสามตัวที่ผมชอบแล้วกันนะฮะ ตัวแรกเลยผมให้โกดินนี่เลยเดียโก้โกดินนะฮะ เล่นได้ดีมากเลยนะครับแบบลูกกลางอากาศเขาเก็บได้หมดนะฮะและลูดเรียบนะฮะลูดเรียดลูดเรียด <laughs> ลูกแบบภาคพื้นดินนะประมาณนั้นนะฮะเขาก็เขาสกัดได้ดีนะครับเขาทำได้ดีหมดเลยนะครับโกดินน่าสนใจมากนะครับ ตัวต่อไป ให้เป็นโกเก้แล้วกันครับโกเก้จ่ายบอลดีครับ จ่ายบอลดีแล้วก็ ไม่ได้ช้าอย่างที่คิดนะฮะไม่ได้ช้าอย่างที่คิดแล้วก็คล่องตัวด้วยครับ แล้วตัวสุดท้ายผมให้เป็นคริสมันแล้วกันเพราะว่าเร็ว และมีลูกหนึ่งที่ผมเกือบจะไม่ให้เขาเพราะว่าเขาหลุดไปนะยิงซ้ายออกหลังไปนะฮะข้ามคานออกไปนะฮะแต่เกมนี้คริสมันหัวแบบทิ้งดิ่งตั้งตกลงไปเลยนะครับมันก็เลยแบบน่าจะเล่นฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ยังให้เป็นคริสมันครับเขาแบบเชื่อมเกมได้ดีครับแบบวิ่งเร็วคล่องตัวนะฮะ พริ้วอยู่นะคริสมันนะฮะส่วนตัวอื่นๆก็ใช้ได้จริงเลยนะครับนิโคลัสไกตันนี่ก็ ผมนึกว่ามันจะเป็นพวกแบบ ไม่ค่อยจะใช้งานได้จริงจังสักเท่าไหร่นะฮะแต่ถือว่าไม่ได้ดีนะฮะยิงไกลลูกหนึ่งเข้าไปนี่สวยสดงดงามเลยครับสำหรับนิโคลัสไกตัน คาเมโรตอเรสนี่ก็ใช้ได้ครับถือว่า ไปทางดีเลยไปทางดีเลยครับปานกลางไปทางดีเลยนะฮะ กาบี้ก็รักษามาตรฐานได้ดีนะ ส่วนกองหลังกิมิเนสโคนฟานฟิลิเป้ลุยส์นี่ก็ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับยันโอแบลกก็โชว์เซฟไปนะไม่ใช่ยันโอแบลกพูดผวนยังติดปากเยนโอบลักนะก็โชว์เซฟไปได้อยู่นะก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าใช้อยู่เหมือนกันครับใครที่แบบมีงบไปเยอะนะครับก็บวกขึ้นไปเยอะๆก็บวกหกบวกเจ็ดหรือไม่ก็หาบวกแปดมาใช้เลยนะฮะโหดอยู่แล้วครับสำหรับตัวพวกนี้นะฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำ full team อะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย โอเค ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย